สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Piper Crazy Life Story ของเรากันนะคะ ตอนนี้น้อง Piper ของเรานะคะ ก็กำลังทำงานค่ะอยู่ที่ Hospital นั่นเองนะคะ อันนี้น้องก็เป็นแพทย์ฝึกหัดอยู่นะคะ เป็นแพทย์ intern อยู่เนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้รับงานหน้างานไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้เข้าสู่เฉพาะทางเนาะ อ่า นี่ก็คนไข้นะคะ คุยกับคนไข้เนาะ ก็เช็คอินดูว่าวันนี้คนไข้มาทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ อ่า ทำงานแบบ ดูเอาการเอางานมากเลย ดูสิ แล้วก็แบบเผลอนั่งหลับด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ผงกหัวไปที นี่เราก็ให้น้องทำงานไปเรื่อยๆนะคะ จน อ่า ครบจำนวนคน สิบห้า คนเนาะ สิบห้า คนที่ได้เข้ารับการรักษาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่เห็น ถ้าเกิดว่าเห็นคนไข้ที่ใส่ชุดเหมือนหมอนี้นะคะ น่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ไม่ใช่คนไข้หรอก อ่า ก็จะมีหลากหลายมากเลยในการทำงานนี้ ก็จะมีทั้งแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ต่างๆ แล้วก็จะมีทั้งคนไข้ด้วยนะคะ ที่เข้ารับบริการที่นี่นะคะ อืม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าขาดแคลน อ่า คุณหมอพยาบาลที่สุดเลย ดูสิมีอยู่คนเดียวเนี่ย ทำงานอยู่คนเดียวงงงง <laughs> เออ ชึบ อ่า ถ้าเกิดว่าทุกคนถามว่าทำไมไม่กดคนนี้ คนนี้ก็คือต้อง คนเนี้ยคือรอแพทย์เฉพาะทางนะคะ เนี่ย เรากดไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้เป็นแพทย์เฉพาะทางนะคะ เราก็ได้แต่ทำงานแบบเบื้องต้นหน้างานไปเนาะ นี่ โอเค เหลือคนสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าคนสุดท้ายมานะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาชมห้องก่อน อันเนี้ยห้องที่มันปิดปิดอยู่เนี่ย ก็คือเป็นพวกห้องของหมอเฉพาะทางแหละ มีชั้นบนด้วยนะคะ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคนไข้ที่มาแอดมิดอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นห้องผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้โห รู้สึกว่าอยากจะให้น้องไปเปอร์เรารีบเลื่อนขั้นไวๆจังเลย อันนี้มันสามารถเลือกได้เยอะเลยนะคะ ว่าเราจะเป็นแพทย์หรือว่าจะเป็นพยาบาลนะคะ แล้วแต่เราเลย แต่ว่าไปเปอร์นะคะ ก็เป็นแพทย์ intern นะคะ ก็คือต้องการเป็นแพทย์นั่นแหละค่ะ อ่า ครบแล้วค่ะ นี่ก็ทำงานตามจำนวนครบแล้วเนาะ ก็นี่ ตอนนี้คือเราสามารถกดให้น้องทำงานได้อีกรอบนะคะ Double Shift นะ แต่ว่าเรายังไม่ให้น้องทำหรอก เดี๋ยวขอดูก่อนว่าน้องได้เลเวลการทำงานที่เท่าไหร่ ได้เลเวลหกแล้ว ก็คือเราสามารถเลือกได้แล้วค่ะว่าเราจะเป็นแพทย์หรือว่าจะเป็นพยาบาล นี่ มี nurse แล้วก็มี อ่า ด็อกเตอร์ ทำไมมัน มันเลือกไม่ได้เหรอ มันเลือกด็อกเตอร์ไม่ได้เหรอ โอเค งั้นไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราเลิกงานเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพาน้องไปเปอร์เรา กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านหรือว่าจะไปช้อปปิ้งดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปดูบริเวณเมืองก่อนนะคะ ว่ามีที่ไหนที่แบบอยากไปบ้างเนาะ เราจะมาดูตรงการทำงานนะคะทุกคน โอเค เราเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมน้องถึงกดด็อกเตอร์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาชีพน้องนะคะ เนี่ยด็อกเตอร์นะคะ คือมีคนที่ทำงานอาชีพนี้แล้วค่ะ ซึ่ง อ่า โรงพยาบาลนี้นะคะ มันมีให้แค่ทำงานเป็นหมอหนึ่งคน และก็พยาบาลหนึ่งคนนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห เนี่ยมีคนเป็นหมอไปแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็จะเหลือเป็นพยาบาลนะคะ โอ้โห ที่พูดพูดไปว่าน้องเป็นแพทย์ intern นี่ก็คือไม่ใช่เลยนะคะ น้องเป็นพยาบาลค่ะทุกคน พยาบาลฝึกหัด โอ้โห โอ้โห นี่ก็เกริ่นไปซะเยอะเลยว่าเป็นแพทย์ intern แพทย์ intern นะคะ โอ้โห เสียดาย อ่ะ ก็ให้น้องเป็นพยาบาลไปนั่นแหละค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้น้องก็ได้รับหน้าที่ทำอาชีพเป็นพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อย อืม ค่อยให้น้องไปทำงานในวันหลังๆนะคะทุกคน วันนี้น้องเลิกงานแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหนดี หลังเลิกงานแล้วเราไป อ่ะ เดินป่าเดินเขากันสักหน่อย โอเคค่ะทุกคน น้องไปเปอร์ของเราหลังเลิกงานมานะคะ อุ้ยลืมไปเปลี่ยนชุดให้น้องเลยค่ะ มาเดินป่าเดินเขาแต่ใส่ชุดแบบส้นสูง ใส่ชุดเดรสนะคะ <laughs> ไม่เหมาะเลยทุกคน เออ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็มาเดินชมหน่อย มาที่นี่เพื่อว่ามาถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยว take selfie สักหน่อยนะคะ นี่ เราต้องมาผ่อนคลายนะคะ ตามจริงแล้วเราควรจะให้น้องมาช่วงวันหยุดเนาะ จะได้ใช้ อ่า ชีวิตใช้เวลาให้เต็มที่กับการท่องเที่ยวนี้นะคะ เดี๋ยว นานวันหลังค่อยให้น้องมาเที่ยวอีกเนาะ ก็นี่เซลฟี่ไปค่ะ นี่เป็นไงแบบ มาคนเดียวถ่ายคนเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้น้อง เดินเล่นๆดูดีกว่า อุ้ยเข้าห้องน้ำสักหน่อยดีกว่า เผื่อปวดชงปวดฉี่อะไรอย่างนี้เนาะ เดินห้องน้ำ อุ้ยเขามีนกด้วยทุกคน โอ้โห นกแบบสีชมพูอ่ะ นกบ้านไหนสีชมพูไม่เคยเห็นเลย <laughs> เออ โอเค ไปเปอร์เราก็ได้ฉี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเรา อืม หมุนวน อุ้ยทุกคนเราเจอผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวมาให้อาหารนกตรงนี้หนู โอ้โห เรามา คุยกับคุณหมอคนนี้สักหน่อย เนี่ยทุกคน คนเนี้ยเขาเป็นหมอนะคะ อุ๊ย เราเจอสุดหล่อ สุดหล่อคนนี้เป็นหมอนี่เอง สวัสดีค่ะคุณหมอมาทำอะไรที่นี่ นี่ก็คุยกับคุณหมอ เฮ้ย นี่ก็คุยกันนะคะ โอ้ ถึงเป็นหมอเป็นพยาบาลกันค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ที่โรงพยาบาลก็เห็นผ่านๆเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ ความมโน อ่า นี่ก็มาเจอกันที่ป่าเขานะคะ โอ้ ฉันเพิ่งเลิกงานมาค่ะ ฉันก็เลย อ่า มาแบบผ่อนคลายสักนิด โอ้ ช่วงนี้คุณทำงานหนักมากเลยนะคะปุ่ม <laughs> เออ อ่า ตอนนี้ก็เป็นคนที่แบบรู้จักกันแล้วนะคะ เรามาสานสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะทุกคน อืม เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ สานสัมพันธ์นะคะ เชฟหมอต้องคู่กับพยาบาลนะคะ อาจีบเลยค่ะ อ้าว คุยกันแรกๆทำไมจูบกันเลยนะ <laughs> เฮ้ย อ่ะค่ะทุกคนเราจะให้สอง สองคนได้สานสัมพันธ์กันเป็นคู่รักนะคะ เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ก็เป็น อ่า กำลังจะเป็นอะไรเขาเรียกว่าคู่เดทเหรอ อ่า จุ๊บมือ อุ๊ย ไปจุ๊บมือเขาทำไมลูก <laughs> เป็นผู้หญิงไม่รักนวลสงวนตัวเลย <laughs> อ่ะ เฮ้ย สานสัมพันธ์กันนะคะ อุ้ย พุดดิ้งโรแมนติก อ่า มาเจอกันที่ป่าที่เขา ตอนนี้ก็เป็นคู่เดทกันเรียบร้อยแล้วฮะ อืม โอเค เราเดทกันแค่นี้แหละ อ่ะ ยังไม่แค่นี้ นี่ มีที่ที่นี้ที่น่าเดท เรามาเดทกันสักนิดนะคะ เจอกันปุ๊บเดทกันเลย อ่า เบอร์เกอร์ค่ะ ตักเบอร์เกอร์ออกมานะคะ แล้วก็จะกินเลยค่ะ นี่ อุ๊ย ทุกคนมันเป็นภาพที่น่ารักมากเลยอะของ ไปเปอร์นี่เป็นผู้หญิงที่แบบ หืม ดูสิใส่กระโปรง ดูสิกางแขนกางขา <laughs> เออ ยอมยอมยอม คุยกันสนิทสนมกลมเกลียวกันซะจริงเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนกลับบ้านดีกว่า เอ๊ะ น้องไปเปอร์ก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอ้โห น้ำขึ้นตะไคร้ค่ะ ขอทำความสะอาดน้ำสักหน่อย นี่ ต้องดูแลนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ทำอะไรดีดูหนังสักหน่อย อ่า ทำไมมันต้องไป turn on เราไปกดโดนโคมไฟเหรอ อ๋อ turn on นี่คือเปิด เปิดโทรทัศน์เนี่ย อื้อหือ จอใหญ่โอเคค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิป อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย